สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียงสตาร์ทรถแต่เช้าเลย เมื่อวานก็ล้างรถคันนี้นะคะ เสี่ยตินล้าง วันนี้ก็เมื่อวานก็ล้างคันนี้ด้วยนะคะ ถามก่อนว่าตื่นแต่เช้าจะไปไหนเนาะวันนี้ ทำอะไรแต่เช้า
เช็ครถ
เช็ครถ รถไหน
นี่เลย
จะเอาไปไหน เอาไปหน้างานนี้
เนี่ยไปข้างหน้า
ฮะ
ไปข้างหน้า
เอานึกว่าจะเอาออกงาน นึกว่าจะเอาไปใช้งาน ล้างแล้วก็สะอาดเอี่ยมอ่องเลยล่ะ แต่ว่าเบรกมือไม่มีใช่ไหม โอ้ เงาวับ นะ เออ ล้างแล้วก็สภาพดีได้ล่ะ ก็สวยได้ล่ะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
เอากาวมาแปะได้ไหมนี่
ฮัก
ฮะ
เย็นไม่แล้ว
มันมีอยู่เหรอ รุ่นเนี้ย
นี่ เยอะแยะ
เอามีมีก็เปลี่ยน นึกว่ารถรุ่นโบราณแล้วไม่มีไฟเปลี่ยน
ไปหมดแล้วเนี่ย
เอาอย่าไปแกะ ไม่ไปได้ไงรถอายุเป็นปียี่สิบสามสิบปีไหมนี่คันเนี้ย
เดี๋ยวให้ช่างสิงห์มาทำสีให้
ฮะ
เดี๋ยวให้ช่างสิงห์มาทำสีให้ เดี๋ยวช่างสิงห์กรีดยางว่างๆให้มาทำให้
ไฮลักซ์ สองจุดสี่บี
เอาสีอะไรดี สีเทาไหม
ให้ให้ตอบจริงๆไหม
เทาแลมโบ
ให้ตอบจริงๆไหม สีชมพู
ฮะ
<laughs>
โอ้ชมพูก็ได้ดอก สีเทา
ฮะ
สีเทาแลมโบสวยเลย
เทาแลมโบ
อืม สวยดีเนาะ สวยดีไหมเนี่ย
แล้วไม่ออกงานนะ
ฮะ
ไม่มีงานออกไม่ออกงาน
ไม่มีงาน ไม่มีงานทำ
ไม่มีงาน
วันนี้จะไปเช็ครถอยู่
เอาคันนี้ไปเหรอ
ต้องวิ่งไปซื้ออะไรด้วย
เออ ก็นึกว่าจะเอาคันนี้ไป
อันนี้มันวิ่งช้า ไม่ทันกิน
เออ
คันโน้น อันนี้จะเปลี่ยนไปข้างหน้า
อย่ามา ลมอ่อนไหมเนี่ย ได้อีกอยู่ อีกนิดนึง ประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย ได้อยู่ พอ นั่นแหละ ไปเอาหินมาดันไว้
ถ้ารถไม่ได้ใช้งานต้องเปิดฝากระโปรงไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปกัด
เหล็กไง มันโดนเหล็ก นี่ แถวนี้แหละ มันดังแถวนี้แหละ
โอ้ยน็อตนี้คลายได้ไง
ฮะ
น็อต
น็อตหลุดเหรอ
หลวม
หามาล็อกหามาทำ
น็อตหลวม
นะ ภาษีหมด ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า อืม
หากุญแจไม่เจอเลยครับ
แล้วสตาร์ทไง
เอากุญแจอื่นสตาร์ท ไม่รู้ไปไว้หลงที่ไหน
ไม่รู้ไปหลงไว้ที่ไหน
ฮะ
ไม่รู้ไปหลงไว้ที่ไหน
ไม่รู้ไปไว้
ไม่รู้
ไม่รู้ไปหลงไว้ที่ไหน
ใช่
ไม่รู้ไปไว้หลงที่ไหน
เมื่อกี้พ่อพูดคำนี้
อ้าวเหมือนกันไหม
อืม ไม่เหมือน ไปไว้หลงกับไปหลงไว้ ไม่เหมือนกันนะ เอาดีแม็กเข้ามาจอดต่อท้าย สมบัติหลาน มอไซค์ ฝุ่นเกาะหมดเลย ซื้อผ้ามาคลุม
โอ้น็อตนี้มันคลายคลายได้ไงวะ
วิ่งไปก็กระแทกไปไงมันเลยคลายอืม
ตั้งยาวไหม ตั้งยาวไหม
อืม
นี่เขาเรียกว่าเช็ครถนี่ <laughs> ต้องสังเกตดูครับ ดูมันโยกอ่ะ นี่
อืม
เนี่ย
อืม
อืม <coughs> น็อตนี้มันคลายได้ไงไม่รู้นี่ น่าจะมาจากเขาแล้วล่ะ แต่เราเองก็ไม่ได้เช็คดูเลย
อืม
เฉพาะแต่ว่ามันสั่นมันสั่น
เดี๋ยวครูเอกก็จะไปอาบน้ำ ไป อบรมก่อนนะคะ ไปกปน กรรมการ เลือกตั้ง
อ๋อนี่ไปอบรมเหรอ
อันนี้อบรม เอาความรู้ เป็นกรรมการเลือกตั้ง เขตเทศบาลบ้านกวดปัญญาวัฒน์ก็จะเลือกตั้งนายก นายกลาออกก่อนหมดวาระ ก็จะได้เลือกตั้งใหม่ สองรอบ นี้วันนี้เสี่ยตินก็จะเช็ครถ จะไปดูรถ เอาเล่มภาษี อันนี้เพิ่งไปต่อมาใช่ไหมนี่ เอาไปไว้บนบ้าน
อืม
ภาษีรถฮีโร่เนี่ย
อืม <coughs> นี่จะไปเช็ค ร้อยสี่รอจานชู
อืม
นัดช่างไว้แล้ว
นัดช่างไว้แล้ว
อืม
ออกไปกี่โมงนี่
นี่กินข้าวเสร็จออกไปแล้ว คันนั้นก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
อืม
ฟ้าใสอ่ะ ได้รอบแล้ว
โอเคค่ะ ไป ต่างคนต่างมีหน้าที่ การงานของตัวเอง อืม เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอเก็บเล่มภาษีก่อนนะ ที่ ไป บายบายค่ะ
นี่เสื้อผ้าเรานำมายัดไว้
เจอกันคลิปหน้า ฮะ
เสื้อผ้าเรา
เสื้อผ้าเรา
มันยัดไว้ในรถนี่
อยู่ทุกที่เลยทุกคันเลยรถ เสื้อผ้า เรา
บอกให้มันซักมันอะไรมันก็
เออ รีบเอามาซักเลย กลับบ้านมาซักผ้าเลยนะ บายบายค่ะทุกคน